พันเงียบงัน
บิสไม่ขยับกันสักตัวเลย
มันน่าจะเป็นเวทแบบเดียวกันกับเวทเงียบงันที่พวกเราเคยโดนนะ
คงจะเกิดศึกภายในระหว่างบีสกันเองสินะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเราก็ได้
คุกกี้แม่มดแห่งความมืด เจ้าตั้งใจจะทำให้เรื่องมันไปถึงไหนกันแน่
ความตายมาถึงแล้ว
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
จงอย่าได้ขวางทางราชา
ข้าจะครองทุกสิ่ง
เชื่อมั่นในตัวเอง
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
ที่นี่ มัน เป็นสีเทา ไปหมด ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เขตแห่งความเงียบงัน ของคุกกี้ไซเลนต์ซอลหรือเปล่านะ อ๋อ ข้าถูกเจ้าจอมทรยศนั่น เอาดาบแทง แล้วก็ถูกดึงมาอยู่ที่นี่สินะ <laughs> คุกกี้ชาโดว์มิล สภาพอะไรของเจ้านี่ น่าอนาถใจจริงๆเลย ผู้ที่เยี่ยมยอดที่สุดในโลกแห่งคุกกี้ ที่เป็นทั้งนักปราชญ์ผู้หยั่งรู้ ทั้งเจ้าแห่งความเท็จ ทั้งนักเขียนบท และตัวตลก ดันถูกทรยศ ถูกแทง จนต้องมาติดอยู่ในที่ที่อึมครึมแบบนี้ ในที่สีเทานี่เนี่ยนะ <laughs> ว่าแต่ คุกกี้ไซเลนต์ซอลจอมทรยศน่ารังเกียจนั่น กล้าดียังไงถึงไปจับมือกับแมลงหวี่แมลงวันอย่างราชาพูด แล้วปิดผนึกพวกเรากัน ถ้าข้าออกไปจากที่นี่ได้เมื่อไหร่ ข้าจะเอาผลึกของเจ้านั่นไปเผา แล้วเอาไปปล่อยในที่ที่ราชาพูดอยู่ให้ได้เลยคอยดู เดี๋ยวนะ งั้นก็หมายความว่า ผู้ที่ปิดผนึกพวกเรา ไม่ใช่แม่มดนี่นะ แม่มดไม่ได้ลงโทษพวกเรา ไม่ได้ลงโทษข้าเหรอ งั้น แม่มด มัวทำอะไรอยู่ที่ไหนกัน ข้าอุตส่าห์เปลี่ยนโลกใบนี้ให้เป็นโลกแห่งความโกลาหลที่งดงามสักขนาดนั้น ไม่ได้สนใจอะไรกันเลยเหรอ ทำให้คุกกี้ตัวแทนแห่งเทพทั้งหมดเสื่อมโทรมตกต่ำก็แล้ว ทำให้โลกทั้งใบกลายเป็นเวทีแห่งโศกนาฏกรรมก็แล้ว ยังไม่ยื่นมือเข้ามาทำอะไรเลยเหรอ ทำไมกัน พวกแม่มดต้องการอะไรกันแน่ สร้างพวกเราขึ้นมาเพื่ออะไรกัน สร้างโลกใบนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรกัน
ท่านนักปราชญ์ผู้ยังรู้ คุกกี้ถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง แล้วทำไมถึงถูกสร้างขึ้นมากันเหรอ
เงียบ เงียบเดี๋ยวนี้
ท่านนักปราชญ์ผู้อย่างรู้ทำไมโลกใบนี้ถึงได้ถูกสร้างขึ้นมากันเหรอ
ท่านนักปราชญ์ผู้ยังรู้เหล่าเทพเหล่าแม่มดต้องการอะไรกันแน่เหรอ
หยุดนะ ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้
ท่านนักปราชญ์ผู้ยังรู้ เรื่องแค่นี้ท่านยังไม่รู้เลย ทำไมท่านถึงได้ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นนักปราชญ์ผู้ยังรู้กันเหรอ
ความตายมาถึงแล้ว
เอาละ ตอนนี้บีสที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ได้ก้าวเข้าไปในความเงียบงันด้วยตัวเองกันแล้ว คราวนี้ก็ถึงตาของพวกเจ้าทั้งหลาย ที่พัวพันกับข้ามานานแสนนานแล้ว
ฮะ คุกกี้แม่มดแห่งความมืด เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ถึงได้ทำถึงขนาดนี้ จะต้องเลยเถิดไปถึงไหนถึงจะพอใจกัน
พอใจ <laughs> พอใจงั้นเหรอ รู้ทั้งรู้ว่าคุกกี้ถูกสร้างขึ้นมายังไง เจ้าก็ยังจะถามหาความพอใจอีกนะ สมแล้วที่เป็นเจ้า คุกกี้เพียววานิลา ตัวข้าน่ะ ที่มาถึงจุดนี้ ก็เพราะมีสิ่งหนึ่งที่ปรารถนา แต่ไม่เคยได้ครอบครองมันสักที ข้าติดอยู่ในวัฏจักรแห่งโชคชะตา ของคุกกี้ที่เกิดมาเพื่อถูกกิน ที่ทั้งตัวเล็ก อ่อนแอ และพร้อมจะแตกหักเสมอ ข้าไม่เคยได้สัมผัสเสรีภาพที่แท้จริง แม้แต่วินาทีเดียว
ไม่ใช่สักหน่อย ถึงไม่ใช้วิธีแบบนี้ พวกเราก็สามารถสัมผัสกับเสรีภาพได้เหมือนกัน ขอร้องล่ะ คุกกี้แม่มดแห่งความมืด เจ้าลองคิดถึงช่วงเวลาที่พวกเราเรียนรู้ และสนุกสนานไปด้วยกันสิ เจ้าในตอนนั้นเป็นคุกกี้ที่มีอิสระเสรี ใสซื่อบริสุทธิ์ และมีแววตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกใบนี้
ใช่แล้ว ตอนนั้น เจ้าเองก็สนุกสนานกับการวิจัยเวทต้องห้ามกับข้า แต่ก็ดันไม่กล้าแตะต้องเวทต้องห้ามอันสุดท้าย ที่มีไว้เพื่อใส่วิญญาณ <laughs> เจ้าน่ะ แม้กระทั่งตอนอ่านหนังสือที่ชอบ ก็ยังเสียดายกลัวแต่ว่ามันจะจบ จนต้องมานั่งลังเลไม่เปิดหน้าสุดท้ายสักที แต่ข้าไม่เหมือนเจ้าหรอกนะ ข้ากล้าที่จะเปิดหน้าสุดท้ายไปเจอกับเรื่องราวถัดไป และพร้อมที่จะไปสู่โลกปริศนา คุกกี้เพียววานิลา ฉากสุดท้ายที่เจ้าไม่กล้าเปิดนั่น เดี๋ยวข้าจะเปิดมันเอง
คุกกี้แม่มดแห่งความมืด ไม่นะ
ข้าต้องขอขอบคุณจริงๆ ที่พวกเจ้ามารวมตัวกันเพื่อเป็นหนึ่งในแผนการของข้า คราวนี้พลังของแยมจิตวิญญาณทั้งหมดจะตกเป็นของข้า และข้าจะถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ ทลายวัฏจักรแห่งโชคชะตาของเหล่าคุกกี้ที่แสนจะอ่อนแอ แล้วเปิดโลกใบใหม่ของเหล่าผู้ที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งทั้งหลายขึ้นมา
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
ความตายมาถึงแล้ว
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
ข้าจะครองทุกเชื่อมั่นในตัวเอง
ดูสิ ข้าชนะ จู่ๆพลังมันก็ ขยับไม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่
แสงกำลังไหลออกไปจากแยมจิตวิญญาณแล้ว ไม่ใช่แค่ของพวกเรา แต่ของเจ้าพวกบิสด้วยเหมือนกัน
คุกกี้แม่มดแห่งความมืด
เจ้าพวกตัวน้อยแสนน่ารักของข้าจัดการได้ถูกเวลาเสียจริงๆ คงจะขยับออกมาจากตรงนั้นไม่ได้สักพักเลยละ ในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ข้าวางแผนเอาไว้ วงแหวนเวทที่ใช้ดูดซับพลังของแยมจิตวิญญาณมันเสร็จสมบูรณ์แล้ว แสงแห่งความจริงและความเท็จ แสงแห่งแรงปรารถนาและความเฉื่อยชา แสงแห่งความรุ่งโรจน์และการทำลายล้าง แสงแห่งปณิธานและความว่างเปล่า ความเงียบงัน แล้วก็ แสงแห่งเสรีภาพอันบิดเบี้ยวที่ข้ามี พลังของแยมจิตวิญญาณทั้งหมด ในที่สุด ก็มาอยู่ในกำมือของข้าแล้วสินะ แสงในอดีตที่ทั้งเสื่อมโทรมทั้งคร่ำครึได้มารวมอยู่ในที่เดียวกันแล้ว ถึงเวลาของการสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาแล้ว
คุกกี้แม่มดแห่งความมืด ถ้าเจ้าคิดที่จะใช้เวทแห่งการอบของเหล่าแม่มดด้วยพลังของแยมจิตวิญญาณ ข้าพอจะเข้าใจนะ แต่คุกกี้ไม่สามารถรับมือกับเวทมนต์นั้นได้หรอก ต่อให้เจ้าจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็คงจะทนรับมันไว้ไม่ได้แน่ๆ
ใช่ ข้ารู้ดีอยู่แล้ว เปลวไฟในเตาอบต้องห้าม ที่มีไว้อบสิ่งมีชีวิตชั้นยอดตัวใหม่ มันไม่สามารถจุดให้ติดขึ้นมาได้ด้วยร่างคุกกี้ที่แสนจะต่ำต้อยหรอก แต่ข้าเตรียมใจไว้ตั้งนานแล้ว เอาละ ทั้งหมดจงดูให้ดีซะ โชคชะตาอันใหม่ของเหล่าคุกกี้ทั้งหลายจะถูกขีดเขียนขึ้น โดยที่มีข้าเป็นผู้อุทิศตนเป็นเครื่องบูชาโชคชะตาที่ว่านั่น น่ากลัวยิ่งกว่าแม่มด อยากรู้เรื่องความมืดมนของโลกใบนี้หรือเปล่า ร่างกายของข้ากำลังถูกแผดเผาจนดำไหม้ ความรู้สึกทรมานที่เหมือนตัวแป้งถูกทิ่มแทง ถูกเปลวไฟอันลุกโชนกลืนกิน ข้า จะถือกำเนิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
พวกแม่มด สร้างเราขึ้นมาเพื่อเป็นของกินงั้นเหรอ เท้า
นั่น คุกกี้ของใครน่ะ ตกลงไปในแป้งคุกกี้ชั้นยอดแล้ว
อ๋องั้นก็อบมันทั้งแบบนี้แหละ อาจจะทำให้เกิดสิ่งสุดยอดขึ้นมาก็ได้
เดี๋ยวนะ งั้นเอาคุกกี้ที่ทำไม่สำเร็จตรงนี้มาบดให้ละเอียด แล้วเอาไปผสมกับแป้ง เสร็จแล้วลองเอาไปอบดูดีไหม ยังไม่เคยลองทำแบบนั้นกันเลยนี่นา มันน่าจะสนุกนะว่าไหม
แบบนั้นต้องสนุกแน่เลย ถ้าเอาจิตวิญญาณกับรสชาติหลายๆอันมาผสมกันอาจจะอบได้เป็นคุกกี้ตัวใหม่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนก็ได้นะ อบเลย อบเลย งั้น ก็ลองเชื่อในเวทมนต์แห่งความบังเอิญเถอะ
เจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือเกิน ช่วยด้วย จะมาถูกกินไปทั้งอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่มัน ตัวข้า เสียงของข้า ไม่ นี่ไม่ใช่เสียงของข้า เศษซากคุกกี้กับแป้งมากมาย กำลังปะปนกันอยู่ ท่านแม่มด ท่านแม่มดจะ ทอดทิ้งพวกเราอย่างนี้เหรอ
เจ็บเหลือเกิน ให้ตายสิ เจ็บจะตายแล้ว
คุกกี้มากมายขนาดนี้ คุกกี้มากมายขนาดนี้ เพียงเพื่อ ความสนุกสนานของเหล่าแม่มด ที่เข้าไปในปากเมื่อกี้ เป็นเศษคุกกี้ของใครบางตัว หรือเป็นแป้งดิบๆกันนะ ความรู้สึกที่เหมือนว่าไม่ใช่ร่างกายตัวเอง ไม่รู้แล้วว่าตัวเองเป็นใคร ข้าเป็นอะไรกันแน่นะ พวกเรา ชีวิตของพวกเราเหล่าคุกกี้ แค่เพราะพวกเราเกิดมาเป็นคุกกี้ มันหมายความว่าพวกเรา ต้องมายอมรับโชคชะตาอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย
ไม่อยากจบลงทั้งอย่างนี้ วงจรชีวิตทั้งหมดที่พวกเราวาดไว้ ถึงแม่มด จะเป็นแม่มดก็เถอะ จะไม่ยอมถูกกินเข้าไปทั้งอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ข้านะ พวกเรา
จะมาถูกกินทั้งอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาด
เสียงเหล่านั้นยังคงชัดเจนอยู่ในหูของข้า มีเพียงข้าที่ยอมรับเสียงโหยหวนของคุกกี้มากมายนับไม่ถ้วน และถือกำเนิดขึ้นมาอีกครั้ง มีเพียงข้าเท่านั้น ที่จะทำสิ่งนี้ได้ ข้า จะใช้พลังของแยมจิตวิญญาณ แล้วอบคุกกี้ชั้นยอดขึ้นมาให้ได้ ข้าจะทำให้คุกกี้ชั้นยอดที่อยู่เหนือทั้งตัวข้า ทั้งแม่มด ถือกำเนิดขึ้นมาให้ได้ และแก้ไขเรื่องที่คุกกี้เป็นสิ่งที่จะต้องถูกมนุษย์กิน ในโลกใบใหม่ใบนั้น เหล่าคุกกี้จะมีชีวิตแบบไหนกัน จะทำอะไรกันได้บ้าง แล้วจะก้าวไปถึงไหนกันนะ เราจะต้องได้พบเจอกับภาพใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ภายใต้เสรีภาพไร้ที่สิ้นสุด ที่ไม่มีข้อกำหนดใด ไม่มีวัฏจักรใด ไม่มีความหวาดกลัวอันใด และเพื่อสิ่งนั้น แม้ว่าตัวข้า จะไม่สามารถกลับไปเป็นคุกกี้ได้ แม้ข้าจะกลายเป็นปีศาจที่ไม่ใช่ทั้งมนุษย์ทั้งคุกกี้ข้าก็ยอม ตัวข้า พวกเรา จะได้รับเสรีภาพที่แท้จริง ได้เห็นโลกใบใหม่อย่างแน่นอน
ฮะ